สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูปลาไหลคั่วสมุนไพรครับ จะมีปลาไหลหั่นชิ้น มีรากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอม พริกแห้ง แล้วก็มีใบยี่หร่าด้วยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เพื่อที่จะลวกปลาไหลก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวครับ ดับกลิ่นคาวได้ที่แล้วเรามาใส่สมุนไพรที่โขลกละเอียดครับ คั่วสมุนไพรให้เข้ากันครับ ให้สมุนไพรหอมก่อนนะครับ ค่อยปรุงรสครับ เรามาปรุงรสกันเลยครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ ใส่รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบนะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยใบยี่หร่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาไหลคั่วสมุนไพรครับ อร่อยอร่อยครับผม